แต้มแรกแล้วนะครับ มาส่งท้ายนะครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรกแล้วนะครับ ไซส์ได้อยู่นะครับ แต้มสองครับผมปลาตะเพียนนะครับยังไม่เจอปลานิลเลยนะครับผม สวัสดีพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะครับผมมาตกปลาหมายดังอีกหมายหนึ่งนะครับผมสำหรับหมายคลองเปรมนะครับผมที่นักตกปลาเรียกกันก็หมายศาลาแดงนะครับผม ก็เป็นหมายดัง อีกหมายหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้สำหรับคลองเปรมนะครับผมตอนนี้เวลาเก้าโมงนะครับผม ผมมาถึงช่วงประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับประมาณนี้เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับผมเพราะหมายอยู่ติดถนนเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพหมายนะครับผมสำหรับหมายคลองเปรมหมายศาลาแดงนะครับผมไปรับชมสภาพหมายกันเลยครับ สภาพหน้าหมายนะครับผม อาจจะย้อนแสงนะครับนะ ศาลาแดงนะครับผม ผมมาเมื่อเช้าก็มี จุดตรงนี้นะครับว่างอยู่ พอดีนะครับผมนาข้างๆแกก็แบ่งให้ลง มีต้นมะม่วงอยู่ครับผมพอมีร่มให้นั่งได้ครับ รถยนต์จอดได้นะครับรถยนต์นะครับจอดแอบๆประมาณนี้นะครับผม หมายก็อยู่ติดถนนนะครับหมายคลองเปรม นี่ครับ มีนานาข้างๆแล้วก็ ทางโน้นอีกหนึ่งชุดนะครับ ประมาณนี้ครับสภาพหน้าหมายตรงข้ามมีมีร้านกาแฟนะครับผมร้านกาแฟสดเลยเนาะ สำหรับสายกาแฟนะครับ มามาตามรุ้นไปด้วยกันนะครับวันนี้ว่าจะมีผลงานให้รับชมกันหรือเปล่านะครับผมสำหรับหมายคลองเปรมนะครับคลิปนี้ ขอบคุณพี่ๆนาๆและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับผม เอาเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกนะครับผมวันนี้ผมลงหกคันนะครับผมเป็นตะกร้อหน้าดินหมดเลย เกี่ยว มันหมูสามคันครับแล้วก็เม็ดโฟมสามคันนะครับผม ก็ที่ได้ตัวมาสองแต้มก็กินมันหมูนะครับผมก็มาตามรถ ไปด้วยกันครับคลิปนี้ครับผม ติดผักบุ้งอีก ปลาสร้อยนะครับผมไซส์อย่างดีเลยครับนี่ดูไซส์ แต้มสามนะครับผมก็ยังไม่ใช่ปลานิลนะครับ เก้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้ มาตามลุ้นกันต่อครับ ตะเพียนอีกหนึ่งแต้มนะครับผม ไซส์ดีนะครับแต้มนี้ เนี่ย กำลังจะลง เปลี่ยนเหยื่ออีกคันนะครับผม คันข้างบนกิน ก็ยังไม่เจอนะครับปลานิลสำหรับวันนี้นะครับผม น่าจะเป็นที่เหยื่อด้วยนะครับผมเพราะผมใช้เหยื่อวันนี้เหยื่อหมักไว้ตั้งแต่ลงแพนะครับผม ก็เหยื่ออาจจะมี กลิ่นของเปรี้ยวเยอะไปนะครับผมมาตามลุ้นกันต่อครับ ตะเพียนนะครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงยี่สิบนะครับผม ตะเพียนนะครับผมมีหนึ่งแต้ม เกี่ยวแก้มมานะครับ ไซส์เล็กนะครับแต้มนี้ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม ก็ยังเป็นตะเพียนเหมือนเดิมนะครับผม น่าจะเป็นที่เหยื่อจริงๆนะครับวันนี้บ่ายสองโมงสี่สิบนะครับตอนนี้ มาส่งท้ายนะครับผม ตะเพียนนะครับกำลังทยอยเก็บคันอยู่ครับ สายสวยเลยครับผม มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมที่หมาย คลองเปรมนะครับผมหมายศาลาแดงนะครับ วันนี้ไม่แห้วแต่ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมก็ น่าจะเป็นที่เหยื่อครับผม เพราะว่าเหยื่อชุดนี้ผมหมักไว้ประมาณ ถ้านับจนถึงวันมาตกวันนี้น่าจะประมาณอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งได้ครับผมเหลือจากแพนะครับผมเหลือจาก ที่ไปแพมาคลิปล่าสุดนี้นะครับผม ก็เลยเอามาตกที่นี่ครับ เหยื่อก็มีความกลิ่นแรงแล้วก็กลิ่นเปรี้ยวมากกว่าปกตินะครับผมมีส่วนแน่นอนครับปลานิลปลานิลชอบหอมหวาน มีแต่ตะเพียนเข้าเลยนะครับวันนี้ก็ ถือว่ารอดแห้วไปครับ พอมีผลงานให้รับชมกันนะครับวันนี้ ครับสำหรับหมายนี้เดี๋ยวมีเวลาต้องมาแก้มือครับผม เพราะว่าปลาปลานิลไซส์ดีเลยครับผม ตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ผมก็ทยอยเก็บคันตั้งแต่ช่วง บ่ายสามโมงนะครับผม ก็ลงเบ็ดตั้งแต่แปดโมงเจ็ดชั่วโมงเต็มนะครับวันนี้ ก็เต็มที่แล้วครับผม ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานปลารวมทั้งหมดของคลิปนี้กันครับผม ไปครับ ครับผลงานปลารวมนะครับผม ตะเพียนนะครับผม เกือบทั้งหมดนะครับตะเพียนมีปลาสร้อยแล้วก็กระแหแต้มแรกนะครับผม แต่ตะเพียนไซส์ดีนะครับผมเออ สี่นิ้วเลยนะครับเนี่ย ได้อยู่ครับไซส์ ก็ประมาณนี้ครับผม ผลงานปลารวมคลิปนี้เรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆน้าๆคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม